สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนทำอะไรกันก็ขอให้มีความสุขนะคะทุกๆวันนี้นะคะหลายๆกิจการหลายๆพื้นที่หลายๆสถานที่นะคะจากข่าวที่ได้ดูเนี่ยมีเรื่องราวที่เศร้าสลดน่ากลัวต้องมาระมัดระวังตัวกันต้องทำให้ทุกคนหลายๆคนเนี่ยมีความเครียดเยอะแยะมากมายนะคะแต่ละคนนะคะ อยากให้ทำช่วงเวลานะคะให้เราเนี่ยมีความผ่อนคลายบ้างนะคะโปรดก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะทุกคนโปรดจะพยายามพูดให้คุณรู้เรื่องนะคะโปรดเห็นวิดีโอสั้นๆของพี่เอ็กเนี่ยแล้วก็นึกเอ็นดูนะตลกดีเราคิดให้มันตลกเราก็มีความตลกและความสุขนะคะเขาทุกคนที่เห็นในวิดีโอเนี่ยนะ เป็นคนที่ทำงานเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเวลางานก็ทำงานใช้ความสามารถของตัวเองนะคะแต่ละคนนี่ก็มีกิจวัตรมีภารกิจในชีวิตแตกต่างกันเยอะแย,ยะมากมายมีความรับผิดชอบนะคะเหมือนเหมือนกับคุณคุณทุกคนนั่นแหละใครที่มีฐานะการเงินที่ดีไม่มีความเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิต ก็มีความเครียดเรื่องอื่นใครที่ฐานะการเงินไม่ดีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในชีวิตเยอะแยะมากมายมีมรสุมเรื่องการเงินแล้วก็ยังมีมรสุมอื่นๆมาประเดประดังมาถมเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะก็มีสิ่งที่จะต้องแก้ไขแก้ปัญหานะคะใครจะรู้นอกจากเราใช่ไหมเราต้องมีเวลานะคะปล่อยวางบ้างนะคะ เราไม่ได้ปล่อยปะและและเลยและทิ้งนะเราต้องมีเวลาบางเวลาที่ปล่อยวางทุกสิ่งเลยนะคะเพื่อที่จะทําให้ตัวเองมีความปลอดโปร่งขึ้นมาบ้างเพื่ออะไรเมื่อเราปล่อยวางมีความปลอดโปร่งเราจะได้คิดแก้ปัญหาปัญหาชีวิตของเราเนี่ยได้ไงถ้าเราหมกมุ่นโมดคิดครุ่นคิดเนี่ยนะคะครุ่นคิด ถึงแต่ปัญหาถึงแต่ปัญหาถึงแต่ปัญหาก็จะมีแต่ความทุกข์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 นะคะโปรอไปดูไปฟังหลายๆคนนะคะดูจากใน YouTube เนี่ยแหละก็แชร์ประสบการณ์มีช่วงเวลาชีวิตที่ไม่ดีเลยแย่นะคะก็ฝ่าฟันแก้ปัญหาผ่านช่วงนั้นๆมาได้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะคิดดูนะคะเราเกิดมาแล้วทั้งทีนะ เราจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างน้อยสัก2นาทีวันนี้ละกันมาดูวิดีโอของพี่เอ็กและเพื่อนๆเนี่ยนะคะจะได้รู้สึกว่าเออนะความทุกข์ความสุขก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละสักระยะเวลา2นาทีดูแล้วไม่คิดอะไรเลยนะคะอย่าคิดอคติใดๆไม่มีความคิดส่วนตัวต่อต้านใดๆให้ดูแล้วก็มีความสุขไปกับ ภาพที่คุณเห็นในวิดีโอนี้นะคะหลายๆคอมเมนต์ในละครเนี่ยนะโบส์ดูแล้วโบสทก็อืม <laughs> คนคิดเยอะเขาก็คิดเยอะไงเขาก็มีติติงตำหนินั่นนี่นู่นเยอะแยะไปหมดนะคะวันนี้นะคะคุณมาฟังโบสทพั่มเพอพั่มพรรณาพูดจาไม่รู้ร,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 รู้เรื่องบ้างหรือเปล่านะดูวิดีโอของพี่เอกไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยให้ดูแล้วก็สนุกมีความสุขไปกับ ภาพที่คุณได้เห็นแล้วกันนะจ๊ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะบ๊ายบายสวัสดีคะ่ะ